มาพอเหรอ
อ่ะ ถูกต้องมาละ ถูกต้องมาละ
ตัดก้าทางด้านออกไง มันออกคนเดียวมันต้นน้อยเนี่ย
แต่ต้นน้อยนั่นกะมันจะออกแล้ว มันแก่แดดแล้ว
เอาไม่กี่หวี ไม่กี่แก่น
เจ็ด แปด เก้า มีเก้า
เก้า อ่ะ นี่เหรอ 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 เก้ากับสอง อ่ะ 29 <laughs> 92 29 เนี่ย เนาะ <laughs> 92
เก้า เก้ามาหมด
เก้ามาหมด
92
เก้ามาหมด
ปิยะน่ะ
คนใดก็ว่าเก้ามา เก้ามา เขาก็มานั่งคิด ขนาดนั้นแต่เก้ามาได้กะ 990
หมดนะ
909 ก็แล้วมันออก 990 อันนี้เอา 99 เอา 909 เนอะ จ๋ำไว้ ถ้ามันออก 909 อย่าไปลืมอุ้ยตานซื้อเหล้าหื้ออุ้ยตานอีกเหรอ